ครูเคยคิดว่าครูจะเอาสมุนไพรที่ครูคิดทั้งหมดอะค่ะมาใส่ในซองชาแต่ครูมาคิดว่าซองชาที่ครูจะชงอะค่ะ เฮ้ยถ้าเรากินนานๆเนี่ยโอเคสมุนไพรมันดีแต่ซองชามันอันตรายไหมอะเชือกมันอันตรายไหมครูคิดเพราะตอนนั้นครูก็ไม่ได้คิดว่าครูจะทำมาให้พวกคุณกินตอนแรกเลยแต่ครูคิดว่ามันจะอันตรายต่อครูและครอบครัวไหม ครูจึงไป search หา มันจะมีซองชาที่ทำมาจากพลาสติกแล้วซองชาส่วนใหญ่จะทำมาจากพลาสติกซึ่งราคาถูกเย็บติดเรียบร้อยแล้วเปิดหน้าปากอย่างเดียวแล้วสวมใส่เลยสวมใส่เลยแล้วปิดแล้วข้างๆซองจะสะอาดกริบเลยเพราะว่าเขาซีลมาเรียบร้อยแล้ว ครูไปศึกษาถึงขั้นว่าถ้าทำมาจาก พืชจะต้องเป็นม้วนเท่านั้นเป็นม้วนแล้วไม่มีการปิดด้านใดด้านหนึ่งเลย จะต้องมาเป็นแผ่นกระดาษเหมือนการทำกระดาษเหมือนการเอาต้นไม้มาทำกระดาษอะค่ะแต่อันนี้เป็นเยื่อแล้วต้องเป็นเยื่อที่บางมากๆแล้วเอามาทำเหมือนกระดาษเลยกินได้เคี้ยวกลืนได้ มีกรรมวิธีการทำย่อยสลายได้ ครูคิดตั้งแต่ก่อนที่จะผลิต แล้วครูก็คุยกับโรงงานที่ครูไปผลิตครั้งแรกที่ตอนนั้นผลิตยังไม่ได้ใส่ซองไม่ได้ใส่อะไรใส่มาเป็นแบบนี้แบบเดียวนะคะใส่มาเป็นอย่างนี้อย่างเดียว ครูจะบอกว่าอันเนี้ยค่ะ คุณจะเห็นใครมีลองไปเอามาดูนะคะขอบเนี่ยค่ะขอบสองข้างนี้นะคะ จะเลอะเทอะไปดูนะคะจะเลอะเทอะ ดูแล้วเหมือนไม่สะอาด นั่นแหละค่ะ มันปลอดภัยเพราะมันบอกถึงการไม่มาแบบสำเร็จรูป มันมาเป็นรูปกระดาษแล้วมาพับเอาในเครื่อง แล้วซีลในเครื่อง มันมาเป็นแผ่นกระดาษเลยนะคะมันมาเป็นแผ่นเป็นม้วน มันจึงทำให้เกิดเนี่ยค่ะ มีชาเล็ดลอดอยู่ไปตรงที่เราซีลเห็นไหมคะเนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพราะสองข้างเนี้ยค่ะ เราซีลผ่านเครื่องเลยใช้ความร้อนอย่างเดียวผ่านเครื่องออกมานะคะที่มันแนบกันแล้วมันมีบางคนบอกมันดูเลอะดูสกปรกนั่นแหละค่ะโคตรสะอาด เพราะมันเป็นสมุนไพรล้วนๆมันกินได้ทั้งหมด นะคะ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องอ่านเกมตั้งแต่วันแรกที่เราจะทำอะไรขึ้นมาครูอ่านเกมว่าเราต้องกินแล้วอาชามันดีสมมติว่าสมุนไพรเรารู้อยู่แล้วเพราะเราเลือกสมุนไพรมาเองเรารู้อยู่แล้วว่าสมุนไพรเราอ่ะมันดีแน่นอนอยู่แล้วงั้นเราคงไม่ให้ครอบครัวกินเราคงไม่บังคับให้ลูกกินตั้งแต่แรก เราคงไม่ได้ให้ลูกกินตั้งแต่แรก เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเรามาคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้ากินตลอดตลอดซองชาเนี่ยมันแช่ไปในน้ำนะเว้ยแล้วเราก็ไปกินมันน่ะ เฮ้ยมันจะอันตรายไหมอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ครูคิดก่อนที่ครูจะเอาสมุนไพรของครูลงไปในซองแล้วครูก็ไป search หามันจะทำมาจากพลาสติกกับกระดาษ พลาสติกก็คือพลาสติกเนาะเป็นเยื่อเป็นเยื่อที่เขาเรียกว่าสารสังเคราะห์ ส่วนกระดาษทำมาจากต้นไม้เยื่อไม้ต้นไม้อะไรพวกนี้แต่ครูเลือกที่จะทำมาจาก อันนี้ทำมาจากเยื่อใบหม่อน นะคะกระดาษที่คุณเห็นกับเชือกทำมาจากใบหม่อนคุณลองดึงเชือกนะคะเชือกดึงง่ายมากขาดง่ายมาก ยุ่ยง่ายมากเพราะมันเป็นกระดาษ มันไม่ใช่เป็นเชือกเคมี นะคะแล้วไม่มีสารเคมีเอาไปตรวจสอบแล้วขอโทษนะคะประเทศจีนเอาไปตรวจสอบได้5ดาวค่ะ ได้5ดาวค่ะของนพเก้าได้5ดาวสูงสุดนะคะของสถาบันการตรวจสอบและวิจัย ได้5ดาวเนาะใครลองไป search ดูนะคะครูเอาไปลงไว้หน้า Facebook แล้วได้5ดาว